ตอนนี้เรายืนอยู่บน ยอดที่สูงที่สุดในจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่เขาจะสร้างเจดีย์นะครับ ตอนนี้กำลังทำฐานขึ้นมานะครับ จะเอาองค์เจดีย์ที่สำเร็จมาใส่ แต่ว่าทำฐานขึ้นมาก่อนนะครับ ต้องแบก ทรายแบกปูนขึ้นมาจากข้างล่างนู้นนะครับ มันจะเป็นบ้านศาลาเมืองน้อยนะครับ ซึ่งจุดนี้จะสามารถที่มองเห็นวิวได้ 180 องศานะครับ ไม่ดูรอบ มองเห็นวิวได้ดีนะครับ